สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม แนวทาง ลาวพัฒนาบนนะครับของวันที่ 24 กันยายน 2568 นะครับผมแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวทางกันนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่าน โชคดี ครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางของวันที่ 22 กันยายน 2568 ผลที่ออกนะครับแนวทางบนเข้าไปที่ 5225 บนตรงนี้นะครับ ก็มาดูต่อครับ ก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังเรามาดูต่อครับผม เลขนาคราช ผมปล่อยแนวทางล่างไปแล้วนะครับผมนะครับติดตามในคลิปได้นะครับผม เลขนาคราชวันที่ 24 กันยายน 68 แนวทาง พัฒนา บนนะครับ เรามาดูชุด วินล่างชุดวิน ผมปล่อยตัวไหนไปเนาะ อ๋อผมปล่อยบนไปแล้วนะครับทีนี้มาดูล่างนะครับ ล่างนะครับ เป็นล่าง ผมปล่อยบนไปแล้วนะครับผมขออภัยนะครับ ทีนี้ก็เหลือล่าง ชุดวินล่างนะครับ วินล่าง 90 92 52 ครับ สูตรใช้พันบวกหน่วย สูตรที่2ใช้100บวก10นะครับ9บวก2ได้1 1 2นะครับ3 5 6 7 8 9นะครับ สูตรที่2ครับ2บวก5ได้7 7 8 9 0 1 2 4 6นะครับสูตรที่2นะครับ เรามาเช็คตัวชนนะครับผมเพื่อจะนำไปเป็นวินนะครับ ชนไปที่1ครับ ชนไปที่2ครับ ชนไปที่6ครับ ชนไปที่7ครับ ชนไปที่8ชนไปที่9ครับ1 2 6 7 8 9นะครับ ชน6ตัวนะครับ ชนวินนะครับ1 2 6 7 8 9นี่คือแนวทางล่างนี่คือแนวทางล่าง เราก็จะ มาวินกันเลยนะครับ1 2 1 6 1 7 1 8 1 9ครับ26จะพอหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปนะครับเอาให้มันพอก่อน26 27 28 29 67 68 69 78 7 9 8 9 ครับ15 คู่นี้นะครับผม นะครับ มีแนวโน้มว่าจะมาล่างนะครับ เพราะเขาเป็นสูตรวินล่างนะครับ แต่15 คู่นี้นะครับเราก็จะนะครับผมทำการ ลดตัวให้น้อยลงนะครับลดตัวให้น้อยลง เราก็มาดูครับ ผมจะทำสูตร10ล่าง นะครับเพื่อทำให้มันลดน้อยลง10ล่างผมใช้2สูตร 9 0 9 2 5 2 สูตรที่1ใช้แสน2ครั้งลบ1สูตรที่2ใช้12,000ครั้งนะครับ8นะครับ9บวก9เป็น18 8ลบ1ได้7นะครับ7 8 5ผมลบผิดเหรอ เดี๋ยวนะครับ ดูสูตรแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง10ล่าง อ๋อ นะครับ10ล่าง10ล่างบวก3นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เหมือนผมจะบวก10ล่าง บวก3นะครับผมพี่น้อง เอา บวก3เป็น1นะครับ บวก3เป็น1นะครับ บวก3เป็น4นะครับ บวก2นะครับ เป็น6เป็น7ครับผม นะครับ ตะกี้บวกผิดนิดหนึ่งครับ สูตรที่2ครับ สูตรที่2ได้ 0 1 2 4 6 8นะครับ มาดูตัวชนนะครับ ชนไปที่8ครับ ชนไปที่1ครับ ชนไปที่6 ชนไปที่4ครับ เอา อะไรครับเนี่ยผมก็งง ผมบวกเลขยังไงครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ6 8 1 4 6 7อ๋อ ตัวนี้ไม่มีนะครับผม ตัวนี้ไม่มี ผมบวกเลขเกินนะครับ ดีที่เขาไม่ใช่ตัวชนนะครับ ชนไปที่นะครับผม8 1 4 6 8 1 4 6นะครับ ผมจะเขียนตรงนี้นะครับ10ครับ10ล่าง8 1 4 6นะครับ ทีนี้ผมจะเขียนว่าเด่นนะครับเด่นตัวไหนนะครับ ผมก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับมาตัด ผมจะเขียนว่าเด่นนะครับตะกี้ผม ลืมไปนะครับ เด่นล่าง เด่นล่าง ผมจะเขียนเฉนะครับผม พันนะครับ บวกหน่วยนะครับ พันบวกหน่วย จะเป็น1นะครับ เพิ่ม6เป็น7 8 9นะครับ ก็จะไปชนตรงนี้ครับชนไปที่8กับ1นะครับ นี่ครับ ก็จะให้เด่นไปที่8กับ1ทีนี้10นะครับ ก็เป็น8กับ1นะครับ ติด8ครับ ติด1ครับ นะครับเอาหมดเลยนะครับติด8ติด1นะครับตรงนี้ ติด8ครับ ปากกาผมก็หมึกเริ่มหมดนะครับเริ่มหมดแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลือ9คู่เหลือ9คู่ นี่คือบน เห็นกันหมดไหม นี่คือล่างนะครับ นะครับ ที่ติด8นะครับ ติด8แต่พี่น้องเห็นอยู่แล้วนะครับหลัก10นี่เป็น8นะครับเป็น8พี่น้องกลับตัวเอานะ ทีนี้มัน9ตัวมันเยอะเดี๋ยวผมเอาหลักร้อยมาช่วย หลักร้อยผมนะครับผมหลักร้อยผม นะครับ <coughs> หลักร้อยผมใช้สูตร นะครับเอาร้อยมาช่วยนะ ร้อยก็90 92 52หลักร้อย สองครั้งนะครับผม แล้วก็ ใช้3สูตรเลย 7 9 0 1 2 3 4 0 1 2 3 7 8 4 7 8 9 2 1นะครับผม นี่ครับผมนี่คือหลักร้อยนะครับ เราก็จะได้ไปที่นะครับชนไปที่ 7 1 0 2 ตัวชน2ตัว9ชน2ตัว3ชน2ตัว4ชน2ตัว8ชน2ตัว2 2ชน2ตัว ได้7กับ1ครับ นะครับได้7กับ1คือหลักร้อยนะครับ เพราะนั้นมันก็จะเด่นไปที่8 1นะครับ1 1 1 1ในนี้ไม่มีเดี๋ยวต้องเพิ่มนะครับเดี๋ยวต้องเพิ่มเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ คลิปนี้นะครับยังไม่สรุปนะครับเอาเฉพาะตัวเจาะก่อนนะครับเดี๋ยวจะสรุปบนล่างนะครับ8 8 7 8 7 8 1กลับตัวด้วยนะครับตรงนี้ยังไม่กลับนะครับตรงนี้คือปักหลักแล้วนะครับ ก็จะเป็น8 1นะครับ เจาะนะครับเด่นนะครับเด่นก็คือ8 1 8 7นะครับ 8 7 1 1 1 1 1 1 7 4 1 4 7นะครับ 61 67นะครับนี่ครับ ก็จะติดอย่างนี้67 61 71นะครับ ก็จะเหลือ นะครับ11 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 คู่นะครับ1 2 1 2 3 4 5 6 6 คู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 1เอาแล้ว87เอาแล้ว11ต้องเพิ่มนะครับ11 17เอาแล้ว41เพิ่มนะครับ41ต้องเพิ่ม นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับอันนี้คือไล่กันดูเฉยๆนะครับ47ไม่มีเพิ่ม41นะครับ61 67 67มีแล้วนะครับ นะครับผมก็นะครับก็จะ มี1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 คู่เอาละครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดสรุปนะครับพรุ่งนี้นะครับบนล่าง นะครับผมสรุปให้อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เหลือตามนี้เลยนะครับ นี่ครับผม เอาละครับผมสำหรับแนวทางล่างลาวนะครับพัฒนาวันที่24 กันยายน 2568 ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ